สวัสดีครับผมโค้ชมอสนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเปิดบัญชีทดลองหรือบัญชี demo ในระบบ Android นะครับ อันดับแรกเลยโหลดแอปเสร็จปุ๊บเข้ามาหน้าแอปนะครับ จะขึ้นมาหน้านี้ แล้วให้กดขีดสามขีดตรงมุมบนซ้ายนะครับ กดขีดสามขีดขึ้นมาปุ๊บ จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่มีเคยมีบัญชีเทรดอยู่แล้วนะครับ จะขึ้นมุมมุมด้านบนสุดว่าจัดการบัญชีนะครับ ถ้าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เลยเพิ่งโหลดแอปมา จะเป็นปุ่มว่าให้จะเป็นปุ่มว่าประมาณว่าเริ่มต้นนะครับ ให้กดบนสุดเลยไม่ว่าจะเป็นจัดการบัญชีหรือเริ่มต้นนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เจอหน้าตาแบบนี้ปุ๊บ แล้วให้เรามากดสัญลักษณ์บวกนะครับ ตรงมุมบนขวานะครับ กดบวกเสร็จมาปุ๊บจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้กดเปิดบัญชีทดลองนะครับ กดคำว่าเปิดบัญชีทดลอง พอถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บ ให้เรามาค้นหานะครับ ค้นหาคำว่า Lion Broker นะครับ ให้เป็น Lion Broker Limited นะครับ Lion Broker Limited Demo นะครับ กดปั๊บ จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็ให้เราใส่ชื่อก่อนเลย ให้เราใส่ชื่อ ผมก็ใส่ชื่อไป ใส่เบอร์โทร ชื่อต้องมีเจ็ดตัวนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ใส่เบอร์โทร อ่าสมมติว่าผมใส่เบอร์โทรไป แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ประเภทประเภทบัญชีให้เลือกเป็น forex นะครับ แต่จริงๆ ตอนเริ่มต้นมันจะเขาจะเซตมาให้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วน leverage ให้ปรับไว้ที่สูงสุดนะครับ เท่าที่มีเลยนะครับสำหรับบัญชี demo ส่วนเงินฝาก ถ้าจากประสบการณ์ผม ผมอยากแนะนำให้เป็นเงินฝากที่ต่ำที่สุด หรือว่าเป็นเงินฝากที่ใกล้เคียงกับบัญชีจริงแล้วมากที่สุดนะครับ ไม่อยากให้ห่างกันมากนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น สามพัน เพราะว่ามันเป็นบัญชี demo ที่ต่ำเป็นเงินในบัญชี demo ที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ โอเค แล้วเราก็มากดสร้างบัญชี ปุ่มจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ โอเค สร้างบัญชีเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ จะมีละอ่าลงเลขลงชื่อเข้าใช้นะครับ กับรหัสผ่านนะครับ ถ้าสำหรับใครที่มีมือถือเกินหนึ่งเครื่อง หรืออยากไปล็อกอินในคอมหรือ iPad หรืออะไรอย่างนี้ ให้แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับ โอเค ถ้าแคปเสร็จแล้วให้กดคำว่าพร้อมด้านล่างสุดนะครับ กดคำว่าพร้อมเสร็จปุ๊บ จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ คือเปิดบัญชีทดลองเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ กดตรงขีดสามขีดเหมือนเดิม มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ และจะมีคำว่า demo อยู่อย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจให้กดจัดการบัญชีดูได้เลย จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้ามีแถบสีเขียวด้านขวาขึ้นว่า demo คือบัญชี demo ของเรานะครับ ถ้าไม่มีแถบสีเขียวก็คือบัญชีจริงของเรานั่นเองนะครับ